ลิปนี้จะเป็นคลิปสิ้นปีสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะมาทำนะครับ หวังว่าคนจะดูกันนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือพูดติดอ่างก็ขออภัยเพราะเพิ่งกลับมาอีกแล้วนะครับ มา นั้นเราจะมา เล่นเรตติ้งนินจาโกกันนะครับ หรือว่าเรียกว่า rank ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ มา มาที่ซีซั่นศูนย์เลย ซีซั่นศูนย์เนี่ยมันจะเล่าเกี่ยวกับ การที่ให้นินจาเนี่ยไปหาอาวุธทองคำทั้งสี่นั่นเองนะครับพล็อตเรื่อง จะเป็นค่อนข้างสนุกเลยนะสำหรับผมให้ S เลย S คือเหมือน the best the best เลย A ก็คือรองลงมา A S เนี่ยคือที่หนึ่งสุดนะครับ A เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ส่วน F เนี่ยแย่มากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า คะแนนที่เขาให้เขาจะให้แบบ S A B C D E F เอ้ย E ไม่มีนะฮะ ซึ่ง ไม่เหมือนเกรดที่บ้านเราเกรดเราจะเป็นตัวเลขหรือว่า อาจจะมีก็ได้ เช่นโรงเรียนนานาชาติอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นซีซั่นสองนะครับ เออไม่ใช่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะเล่าถึงเซอร์เพนทีนนะครับ ผมจะให้ ผมก็ให้อันที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ รองจาก Master of Spinjitzu ภาคศูนย์นะครับ มันรู้สึกจะเรียกพอร์ตนะครับ ซีซั่นสองเนี่ย ผมชอบที่มันจะให้นินจาเนี่ย เปลี่ยนเป็นแบบพลังงานเนี่ยครับ ได้พบพลังที่แท้จริงแล้ว ก็คุ้มที่จะได้เห็นนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างดี ต่อมานะครับซีซั่นสามอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ซีซั่นหนึ่ง อ๋ออ๋อนี่นะครับ อันนี้ซีซั่นสองเนี่ย คนส่วนมากเนี่ยเขาจะให้หนึ่งสองสามสี่เนี่ย เออเออใช่ใช่หนึ่งสองสามเป็นซีซั่นที่ดีมาก คนแต่งนินจาโกก็ดี ซีซั่นสองเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับการที่มีจอมมหาวายร้ายก็คือโอเวอร์ลอดที่จะมาต่อสู้กับรอย ต่อมานะครับซีซั่นสามซีซั่นสามเนี่ยผมอาจจะให้ A นะครับ เพราะว่ายังไงนะ มันเป็นแบบโอเวอร์ลอดเนี่ยโผล่มาสองรอบแล้ว มีหลุดมานิดนึงเขาว่าจริงๆเนี่ยจะมี Rebooted เนี่ยอยู่สอง part เหมือนกับ Dragon Rising อะครับ ว่ามันจะจบเซนตายแล้วก็ต้องมีต่ออีก ก็ต่อมานะครับซีซั่นสี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ หาก่อน อ่าเจอแล้วซีซั่นสี่เนี่ยเปิดโลกใหม่ของนินจาโกยังไงนะครับ เพราะว่าจะเล่าถึงหลายคนไม่เคยเห็น เขาไม่ค่อยได้เล่านะครับ แล้วเอามาเล่าโดยแบบยังไม่ได้ปูเนื้อเรื่องเลย แต่กามันดอนเนี่ยก็เล่าไปหมดแล้วว่าใครเป็นใครแล้วมาจากไหนกันหมดนะครับ และผมเนี่ยให้ A แล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะได้แรงบันดาลใจจากในหนังอีกทีด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มี พับ จี Free Fire อะไรเลย เออ ต่อมานะครับเป็นซีซั่นห้านะครับ ซีซั่นห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ ให้อยู่อันดับท้ายสุดแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังคงดีงามมาก ต่อไปนะครับซีซั่นหกเนี่ยผมจะให้เป็นอันดับที่สองแล้วกัน อันดับที่สองสิ เออ อันดับที่สองของ The Best of the Best นั่นเองนะครับ เพราะไงนะครับ ผมเนี่ยส่วนตัวชอบเจอยู่แล้ว แล้วก็เจเนี่ยแสดงบทบาทได้ดีมากในซีซั่นนี้ แต่ว่าพลังของเจยังไม่ส่งผลทำลายล้าง รู้ใช่ไหมว่าแบบสายฟ้าหรือฟ้าผ่าอะไรเนี่ยมันรุนแรงมาก แต่เจเนี่ยไม่เคยใช้เลย นอกจากซีซั่นแรก เป็นซีซั่น Day of อ่า วันแห่งการลาจาก ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว มันภาษาอังกฤษเรียกอะไร เอาจริงๆนะ ผมว่าชอบนะ ถึงตอนสั้นเนี่ย ผมให้เป็นอันดับหนึ่ง รู้ไหมเพราะไงนะครับ โคกับเจเนี่ย เป็นแบบ เป็น the best ของ the best ของผมเหมือนกันนะ ผมชอบที่โคเนี่ยใช้พลังหมัดลาวานะครับ มือลาวาเนี่ย มีพลังแบบเยอะมากนะ ส่วนตัวเนี่ยชอบชอบมาก ต่อมานะครับ เข้าสู่ซีซั่นเจ็ด รู้ไหมว่าเนื้อเรื่องมันดีก็จริง แต่ผมอะไม่ถูกใจชุด แต่เรื่องอาวุธเนี่ย ดาบแห่งกาลเวลาเนี่ยชอบนะ แต่ผมเนี่ยอาจจะให้ F เลยนะ เพราะไงรู้ไหม ตัวละครชุด แล้วก็การต่อสู้ การต่อสู้ตอนท้ายเนี่ยก็มันอยู่ก็จริง แต่ว่ามันเล่าได้เยอะกว่านี้ แล้วก็แบบให้มันสนุกกว่านี้ได้นะ ผมก็เลยให้ F แล้วกัน แบนเลย เออ เป็นตอนที่แย่แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ย ถ้าทำได้ดีกว่านี้ ชุดดีกว่านี้โอเคเลยนะ ต่อมานะครับ เป็นซีซั่นแปด ซีซั่นแปดอ่ะ หลายหลายคนก็ชอบนะครับ อันนี้ไม่มี The Movie ใช่ไหม โอเค ไม่มีนะ นั้นผมตัด The Movie ออกแล้วกัน ผมก็ให้ F เหมือนกันนะฮะ <laughs> ถูกใจนิดหน่อยนะชุดเนี่ย แต่ผมเนี่ยจะให้อันดับที่ ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้อันดับที่ห้าของ The Best นะครับ อันดับที่หนึ่งคืออันนี้อยู่ เพราะอะไรเหรอ ชุดมันก็ธรรมดานะ แต่ฉากต่อสู้เนี่ยค่อนข้างดีขึ้น การลำก่อนที่จะปล่อยพลังอะไรแบบนี้ ผมว่าสุดยอดนะ เขาเอาวัฒนธรรมการต่อสู้จากเอเชียมาผสมผสานได้ดีมากขึ้น ต่อมานะครับ เป็นซีซั่นเก้านะ ซีซั่นเก้าเนี่ย ผมว่าถูกใจชุดนะ เอาจริงๆอ่ะ ถ้าผมดูดูนินจาโกอ่ะ ผมจะดูที่ชุดด้วยนะ ผมให้อันดับที่สองแล้วกัน ชุดเท่ อาจารย์วูกลับมาด้วย และชุดนินจาเนี่ยมันจะดูแบบขาดขาดผสมสีดำอะไรแบบนี้ค่อนข้างเท่เลยนะ ต่อมานะครับ จะเรียกว่าซีซั่นปิดฉากของ Master of Spinjitzu ก็ได้ และผมเนี่ยจะให้ A ก็พอนะครับ เพราะไงเหรอครับ มันมันฉากมันน้อยไปแล้วก็คิดตัวเอกไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นตัวเอกนะครับ แต่ผมว่า ถ้าซีซั่นสิบเนี่ยจะเป็นนินจาทุกคนเนี่ยไม่แปลกนะทำได้อยู่นะ เปิดมาจะเป็นหน้าโคนะ ผมก็เลยยังติดใจอยู่ว่าตกลงกามาดอนหรือโอนิเนี่ยน่าจะเป็นคนเปิดฉากตอนที่แล้วของนินจาโกมากกว่า ผมก็เลยให้ A แล้วกัน และฉากต่อสู้เนี่ยก็ใช้ได้เลย ชุดเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน อืม แต่ว่าตอนมันน้อยไปนะครับ ต่อมาเนี่ยซีซั่นสิบเอ็ดนะครับ ผมจะให้ C นะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบใหม่หมดเลย ประมาณว่าอยู่ดีๆเนี่ยใส่เข้ามาเฉยเลย ปรมาจารย์สปินจิสึคนแรกเนี่ยเขาก็ยังไม่เคยเล่ามาก่อนว่าจะมีอาวุธหรือคัมภีร์สปินจิสึเออ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะแบบมันเอามาเล่าใหม่เนาะ มันต้องเล่าก่อนที่จะปูมาสู่ซีซั่นสิบเอ็ดยัดเยียดเกินไปนะ แต่แอนิเมชันอะไรเนี่ยทำดีมากไม่เหมือนกับค่าย ค่ายเก่านะ ค่ายวิวรู้สึกว่านะครับนะครับ รวมกับอันนี้ด้วยแล้วกัน ก็ไม่ต่างกันนะ แค่แบ่ง chapter เหมือนกันนะครับ แต่ตอนจบก็โอเคอยู่ที่เซนกลับมานะครับ ซีซั่นต่อมานะครับ คือซีซั่นสิบสองเนี่ย ผมค่อนข้างถูกใจชุดนะ แต่เนื้อเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า แต่ผมก็ให้ B แล้วกันนะครับ ลองลงมาเยอะๆเลย บางคนอาจจะชอบเพราะว่าเป็นตอนที่ดีเหมือน Avenger Endgame อะไรแบบนี้ แต่ว่า มันจบไม่สวยอ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยผมชอบเลย อยู่อันดับที่สอง เนื้อเรื่องฉากต่อสู้ชุดจบได้สวยแบบมากๆอ่ะ สิบเต็มสิบอ่ะ อ่ะ ผมให้อันนี้เป็นที่หนึ่งแล้วกัน ฉากต่อสู้เท่ ระเบิดสปินจิสึเท่ ต่อมานะครับ เป็นซีซั่นสิบสี่ หรือ เรียกว่าซีซั่นสาม ซีซั่นสามมั้ง รู้สึกว่า อืม ซีซั่นสามของ ซีรีส์นินจาโกนะฮะ ไม่ลงท้ายด้วยปรมาจารย์สปินจิสึ อันนี้เนี่ยผมให้ B นะครับ ฉากต่อสู้น้อย และประมาณว่าเข้าใจผิดที่ว่านินจาเนี่ยเป็นคนขโมย อะไรนะ แหวนหรือเหรียญเนี่ยแหละ เหรียญตามังกรนั่นเองนะครับ ฉากต่อสู้น้อย แต่ว่ามันก็มันอยู่นะ ชุดก็เท่เลย ผมก็เลยให้ B แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสั้น แต่องค์ประกอบอะไรอะสุดยอดหมดเลยนะครับ ผมให้ A นะ ส่วนตัวเนี่ย มัน มันค่อนข้างแปลกตาดีอะ ตอนจบอะก็โอเคที่เห็นนีย่า ตายแต่ไม่ตายหรอก อยู่ในน้ำนี่แหละ เออ ทุกคนก็คิดว่าตายกันหมดแล้ว แต่มันยังโอเคอยู่ อ้าว อันนี้มาไงเนี่ย อันนี้ก็รวมกัน เพราะว่ามันเหมือนกันแหละ ให้ C แล้วกัน ผมไม่ ไม่ให้ F นะครับ เพราะว่ามัน แอนิเมชันอะไรเนี่ยยังดีอยู่ ฉากต่อสู้ สปินจิสึอะไรแบบนี้ดีมากเลย อ่า มาถึงซีซั่นสุดท้ายนะครับ เอาจริงๆเนี่ย ซีซั่นเนี้ยค่อนข้างดีก็จริง แต่ว่ามันเขาเรียกอะไร ฉากแอคชั่นน่ะ มันไม่ค่อยที่จะแบบทำให้มันเว่อร์เวอร์ได้ มันทำแบบกิ๊กก๊อกอ่ะ ผมเลยให้เป็นอันดับสุดท้ายของ The Best ของ The Best นะครับ แต่ว่าอะไรอ่ะ อะไรที่เป็น The Best ใช่ไหม มังกรสี่หัวนะครับ อุลตร้าดราก้อนที่กลับมาเนี่ย ผมดีใจสุดแล้วที่เห็นสวยมาก แค่นี้แหละที่ผมชอบนะครับ ส่วนซีซั่นใหม่นะครับ ซีซั่น Dragon Rising ตอนนี้ยังไม่มีโปสเตอร์ล่าสุดที่มีอารินเป็นชุดนินจานะครับ รับไม่ได้เหมือนกันที่นินจารุ่นใหม่เนี่ย ก็บางทีไม่มีบทบาทแล้วแต่อาจจะกลับมาในอนาคตแต่ว่ามันดูยากอยู่นะครับ ผมก็เลยจะให้ B แล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่ามันสนุกก็จริงแต่ว่าเรื่องราวอะไรเนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ก็ใครเนี่ยที่จะมาอยากลองเรตติ้งเนี่ยก็ลองเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยแชร์ลิงก์ไปอีกทีนะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกและวัดความคิดของผมว่า เอ้ย ซีซั่นไหนเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ซีซั่นสิบสาม ซีซั่นพิเศษ ซีซั่นเก้า ซีซั่นสอง ซีซั่นหก ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นแปด ซีซั่นศูนย์ ซีซั่นห้า ซีซั่นสิบหก นะครับ รองลงมาก็ตามนี้เลย ผมขอไม่พูดแล้ว แต่ภาคที่ห่วยสุดคืออันนี้นะครับ เออ จริงๆเนี่ย องค์ประกอบไฟฟ้าอะไรเนี่ย โอเคหมด เหลือแค่ภาพแอนิเมชันที่แบบขยับช้าๆ เดินช้าๆ แล้วก็ตัวร้ายค่อนข้างที่จะแบบตายง่ายเกินไป แล้วก็อะไรไม่รู้ว่ามัน มันไม่เกรงขามเกินไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ